คราวนี้เรามาดูตามขั้นตอนอย่างที่บอกกันไปว่าถ้าสมมุติคุณภูมิธรรมบอกถึงมือกฤษฎีกา
อืม
กฤษฎีกาก็ต้องพิจารณาฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติผ่านนะถ้าสมมุติผ่านมองว่าอ่ะไม่มีปัญหาด้านกฎหมายเลยเนี่ยหลังจากนี้จะต้องเข้าสู่สภาถามว่าช่วงไหนเข้าสู่สภา ต้นกุมภาเลยนะ
ใช่ครับ
กุมภาปีหน้าเลยนะกุมภาปีหกเจ็ดถึงจะเข้าสู่สภาเราเลยต้องไปสแกนพรรคร่วมรัฐบาลกันหน่อยตอนนี้อย่างที่บอกมีสามร้อยสิบสี่เสียงเพื่อไทยเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดพลังประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกชาติไทยพัฒนาสิบนะฮะประชาชาติเก้านะครับแล้วก็ชาติพัฒนากล้าสองเสรีรวมไทยไม่รู้ยังเป็นไหมนะ
เออ อืม
อีกหนึ่งนะฮะพลังท้องที่ไทยหนึ่งพลังสังคมใหม่หนึ่งแล้วก็เพื่อไทยรวมพลังเพิ่มเติมมาด้วยการที่นายกเศรษฐาพูดถึงตัวเลขสามร้อยยี่สิบเนี่ยเมื่อวานที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะรวมไปถึงพรรคหนึ่งเสียงอีกจำนวนหนึ่งซึ่งแสดงตัวว่าเคยสนับสนุนนายกเศรษฐาด้วยแกนนำเพื่อไทยก็เลยเชื่อว่าเสียงโหวตพรบเงินกู้ห้าแสนล้านจากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะสาจะผ่านสามวาระรวดคงไม่มีการแตกหักกันในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะทุกพรรคในฝั่งรัฐบาลตอนนี้ที่เราวิเคราะห์กันไปเขาไม่พร้อมที่จะเลือกตั้งกันใหม่หรอก
อืมแต่ทีนี้เนี่ยอะถ้าเรื่องของกลไกสภาผ่านไปใช่ไหมครับแต่อีกคัดอีกด้านหนึ่งที่คู่ขนานกันก็คือเรื่องของการยื่นเรื่องตีความของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไปจอดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความตกเรื่องนี้ไปเนี่ยนะครับอ้าวเขาก็ต้องหาคนเรียกร้องหมายถึงว่าหาคนรับผิดชอบกับประเด็นนี้หรือไม่อย่างไรมันก็เลยโยงไปจนถึงสถานการณ์การเมืองอะครับที่เอ๊ะอาจจะกลายเป็นว่าต้องมีการเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือไม่
อืม
ตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทีนี้ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกหาคนรับผิดชอบจากประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อว่าคนเบื้องหลังคนชั้นสิบสี่เนี่ยจะวางไว้อย่างไงถึงขั้นวิเคราะห์กันเลยครับว่าจริงแล้วเนี่ยบ้านจันทร์ส่องหล้าเขาไม่ต้องการให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกในห้วงเวลาที่เร็วเกินไปหรือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะถูกทำลายทางการเมืองนะครับแล้วก็ตอนนี้เองถ้าไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยสองเรื่องหลักๆที่เขาชูก็คือเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละนะครับ
ครับ
แล้วถ้ามองว่าถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันเกิดแบบเหมือนแบบไปต่อไม่ได้อาจจะต้องตัดทิ้งไปเนี่ยจะเรื่องไหนใช่ไหมฮะอย่างประเด็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองเขาก็มองว่าเป็นโจทย์ใหม่ของอนาคตที่วางตัวคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนรับผิดชอบเอาไว้แล้วตัวเธอเองก็ถูกวางตัวเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำคนรุ่นใหม่ของเพื่อไทยหากยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์สำเร็จเอ๊ะก็จะนำมาเป็นจุดขายกับการเลือกตั้งครั้งหน้าอีกหรือไม่เนี่ยนะครับอืม
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นอนาคตของเพื่อไทยและจะเป็นฉากจบหรือฉากเริ่มต้นใหม่ของนายกเศรษฐายังไม่สามารถประเมินได้